ข่าวของแทมมี่ อับราฮัมกองหน้าทีมชาติอังกฤษที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม หลังจากเจ้าตัวตัดสินใจย้ายออกจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปเล่นในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกับโรม่าการประสานงานระหว่างกุนซือชาวโปรตุเกสโชเซ่มูรินโญ่ถือว่าเป็นไปได้อย่างสุดยอด โรม่ายอมควักเงินกว่า 34 ล้านปอนด์เพื่อซื้อเขาเข้ามาผลิตสกอร์ให้กับทีม และนั่นเป็นเม็ดเงินที่ตอบแทนทุกบาททุกสตางค์ 52 นัดซัดไป 26 ประตู มีส่วนช่วยทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ถึงอย่างไร อับราฮัมกลายเป็นที่ต้องการของหลายทีมดัง โดยเฉพาะในการกลับมาเล่นในลีกผู้ดี เพราะมีทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลเป็นตัวเต็งที่จะคว้าอดีตกองหน้าของสิงห์บลูไปร่วมทัพ จริงอยู่ที่ตัวของอับราฮัมเหลือสัญญากับหมาป่ากรุงโรมถึง 4 ปี แต่หากได้เงินจำนวนที่น่าพอใจ การปล่อยตัวนักเตะออกไปก่อนหมดสัญญาเป็นเรื่องปกติ แต่เงื่อนไขสุดประหลาดในครั้งนี้อาจจะทำให้แมนยูและอาร์เซนอลชวดคว้ากองหน้าวัย 24 ปีไปร่วมทัพ โดยจากการเปิดเผยของ Corriere dello Sport สื่อดังแดนมักกะโรนี เผยว่าเรื่องค่าตัวของอับราฮัมไม่เป็นปัญหาต่อทั้งอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โรม่าต้องการเพียงแค่จำนวนเงินที่พวกเขาควักจ่ายไปเมื่อฤดูกาลก่อน 34 ล้านปอนด์ โดยคาดว่าค่าตัวของกองหน้าชาวอังกฤษจะอยู่ที่ประมาณ 40-50 ล้านปอนด์ แต่สิ่งที่จะทำให้ตัวเขาไม่สามารถย้ายทีมได้นั่นเป็นเพราะเอเย่นของอับราฮัมที่มีชื่อว่านิว ฟีวิงส์เนื่องจากเงื่อนไขที่ใส่เอาไว้ในสัญญา หากนักเตะในความดูแลของเขายังอยู่กับโรม่าต่อทุกๆช่วงซัมเมอร์ฟีวิงจะได้รับเงินจำนวน 345,000 ปอนด์ พูดง่ายๆคือถ้าอับราฮัมไม่ย้ายทุกตลาดการซื้อขายจะมีเงินโอนเข้ามาในบัญชีของเอเย่นเขาแบบที่ไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ถึงอย่างไรเงินจำนวนดังกล่าวอาจจะไม่มีผลต่อตัวนิวฟีวิงหากปีศาจแดงหรือไอปืนใหญ่ยอมควักเงินก้อนจ่ายให้กับเอเย่นของอับราฮัมตูมเดียวเพื่อซื้อทั้งนักเตะและคนกลางที่ต่อรองทุกอย่างจะจบลงทันที ก็ต้องมาตามดูกันว่าไอ้เงื่อนไขครั้งนี้จะเป็นการรั้งตัวอับราฮัมให้อยู่ในศึกกัลโช่เซเรียอาต่อไป หรือทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะยอมเจียดเงินส่วนหนึ่งเพื่อเป็นการปิดดีลแข้งรายนี้